สวัสดีครับ ผม FairlyMoral นะฮะ หรือว่าเรียกกันในชื่อปลื้มก็ได้ครับ ก็วันนี้นะครับผมจะมาพูดเกี่ยวกับ ความฝันนะว่าผมอยากจะเป็นอะไรในอนาคต แล้วก็ อยากที่จะทำอะไรต่อไปนะครับ คือผมมีความฝันใหญ่ๆอยู่2อย่างในชีวิตนี้นะฮะ ใหญ่ๆอยู่2อย่างหนึ่งผมอยากมีบ้านที่สวิตเซอร์แลนด์ครับผมรู้สึกว่าผมชอบประเทศนี้มาก มันธรรมชาติสวยงาม มันแบบร่มรื่นน่าไปอยู่มากเลยอะไรอย่างนี้นะครับ ส่วนความฝันที่2ครับ ผม อยากเป็นสตรีมเมอร์หรือเป็น content creator ครับ ที่ผมอยากเป็นเนี่ย เพราะผมรู้สึกว่าผมอะ เวลาเล่น Game หรือเวลาเล่น Game กับเพื่อนอะมันจะมีช็อตฮาๆอะไรเงี้ย มันจะมีแบบช่วงที่แบบสนุกฮาๆอยากจะแบบเอามานำเสนอให้คนได้เห็นบ้าง แล้วแบบคนน่าจะชอบกันหรือว่าอะไรอย่างงี้หรือไม่ปุ๊บผมอาจจะคิดไปเองก็ได้นะ <laughs> แต่คือผมอยากที่จะเป็นอันนี้แล้วผมรู้สึกว่าผม สนุกเวลาที่ทำมัน ซึ่งผมอะเคยทำเว้ย เคยทำ channel YouTube มา ก็คือ channel ที่ผมลงคลิปปัจจุบันนี่แหละ ซึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่า โอ้โห คลิปแบบ ล่าสุดที่มันลงเนี่ยเมื่อไหร่ แล้วมันยังไงอะไรเงี้ยนะครับ คือมันตั้งแต่เมื่อไหร่ เดี๋ยวพาไปดูครับ ก็ผมจะมาพูดก่อนว่าผมอะอยากเป็นสตรีมเมอร์หรือ content creator ครับ คือผมรู้สึกว่าการเป็นอาชีพเนี้ยมันถ้าสมมติมันสำเร็จมันสนุกมากเลยนะ คือการที่เราได้คุย ที่เราแบบมีคนติดตาม โอ้โห แบบคือมันสนุกอะคือถ้าสมมติเราลองไป stream Game หรือว่าเราเป็น content creator ที่มีคนดูคนชมหรือแม้แต่คนด่า ก็มันก็คือด้านหนึ่งของอาชีพนั้นอะไรเงี้ย แต่รู้สึกว่า ผมชอบอะ ผมอยากทำอยากเอา moment ที่เราเล่น Game หรือว่าอะไรต่างๆ เราก็จะไปลงให้คนอื่นได้เห็นอะไรเงี้ยครับ ต่อไปนี้ผมจะเริ่มทำกลับมาใช้คำว่ากลับมาดีกว่า กลับมาทำช่อง YouTube อย่างจริงจัง ตอนนี้ผมอัดคลิป Game Valorant ไป ซึ่งผมอะตัดต่อค่อนข้างเป็น แต่คือก็แค่แบบเล็กๆน้อยๆอะตัดต่อเอาเสียงหนึ่งมาเสียงหนึ่งมาใส่ แต่แบบพวกเอฟเฟกต์อะไรเงี้ยอาจจะไม่ค่อยเก่งมาก แต่ครั้งเนี้ยผมจะลองเต็มที่กับคลิป Valorant อันนี้ดู แล้วก็เอาไปลงในช่อง YouTube ของผมนะครับ แต่ว่าทุกคนก็น่าจะได้ดูคลิปนี้ก่อนอยู่แล้วนะครับ ว่าเป็นคลิปแนะนำตัว ก็ขอโทษ <laughs> พูดมาตั้งนาน ผมลืมว่าตอนนี้ผมอยู่หอพัก ซึ่งผมจะกลับบ้าน กลับต่างจังหวัดในอีกเดือนกุมภา ที่จะถึงของปี 2021 นะครับ ก็ผมจะบอกว่าข้างหลังเนี่ยมันรกมากเลย <laughs> คือรกสุดๆเลยอ่ะ คือผมเคย stream ใน Twitch อยู่ช่วงหนึ่ง ผมก็ stream เนี่ย ห้องรกๆเงี้ย <laughs> แต่คือขออภัยด้วยครับเพราะผมอยู่คนเดียวเรื่องนั้นช่างมัน ก็แค่จะบอกขอโทษไว้ว่ามันดูไม่ค่อยดีอะไรอย่างนี้นะครับ หลังจากที่ผมพูดจบแล้วเนี่ย ผมจะ พาไปดูช่องทางติดตามของผมนะว่าสามารถติดตามที่ช่องทางไหนได้บ้าง มาพูดคุยทางไหนได้บ้างนะครับ ก็เดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับผม โอเคครับ ก็หลังจากที่ผมได้พูดไปแล้วนะครับ ว่าผมอยากเป็น Content Creator ผมอยากเป็นสตรีมเมอร์หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ซึ่ง แน่นอนเนาะการที่เราจะเป็น Content Creator เราต้องมี channel การที่เราจะไป stream ได้เราก็ต้องมีฐานคนดูไปก่อนเนาะบางคนมีฐานคนดูมาจากการเป็นนักกีฬาอีสปอร์ตบางคนมีฐานกีฬาคนดูมา เอ้ยกีฬาคนดูเหี้ยอะไรล่ะ โอเค ทุย บางคน มีฐานคนดูมาจากการเป็นนักกีฬาอีสปอร์ต และบางคน มีฐานคนดูมาจากการเป็น content creator นะครับ เมื่อ Content เราดังคนก็อยากดูเราแบบสดๆ อะไรอย่างนี้นะครับ ก็ตามนั้น ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาบอกช่องทางการติดตามของผม แล้วก็จะพูดเกี่ยวกับ channel ผมนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็เนี่ยมาดูเลย เนี่ย ผมอะทำคลิปมาเยอะมากเว้ยคุณ ถึงจะสังเกตได้ว่าแบบทำคลิปมาเยอะก็จริงนะ แต่คือ ดูคลิปล่าสุดดิ คือเมื่อ 2 ปีที่แล้วเว้ย คือ 2 ปีที่แล้วอะอันนี้บอกเลยคือ อ่ะบอกด้วยความเร็วก็คือ ตอนนั้น patch Hearthstone Game Hearthstone Game การ์ดนะฮะ จะมี patch ใหม่แล้วผมก็ pre-order patch นั้นมา แล้วก็กะว่าจะ stream แล้วก็เปิด patch ใหม่ แต่คือด้วยความที่อินเทอร์เน็ตมีปัญหาครับ ไม่สามารถ stream ได้ เน็ตหอเนาะ มันค่อนข้างจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับ คือแต่ผมจะพูดเกี่ยวกับ channel ก่อน คือคุณสังเกตดีว่าแม่ง คลิปที่ผมลง มาเมื่อ 2 ปีที่แล้วใช่ปะแล้วหลังจากนั้นอะคือ 4 ปี 5 ปี 6 ปี ไปเรื่อยอะคือแบบ 8 ปีที่แล้วอะไรเงี้ย เนี่ยคลิปที่ 3 เนี่ยเมื่อ 5 ปีที่แล้ว คลิปนี้ 6 ปีที่แล้วอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งผมเคยทำมาก่อน แต่คือสังเกตได้ว่า แต่ละคลิปจะไม่มีการตัดอะไรทั้งนั้นนะ <laughs> แล้วก็ไม่มีthumbnail ปก YouTube ด้วยเพราะรู้สึกว่าตอนนั้นแม่งยังทำอะไรไม่เป็นอะตุ้มลงไปเลย แบบอยากทำอะอันนี้ผมก็จะพูดด้วยฟังว่าผมจะเริ่มกลับมาทำช่อง YouTube เนี่ยมากขึ้นแล้วอะไรเงี้ย ก็อยากให้คนที่เข้ามาดูเนี่ยฝากติดตามผมด้วยนะครับซึ่งคือแน่นอนเนาะการทำอาชีพอะไรเงี้ย การใช้ความฝันอ่ะมันไม่ใช่แบบ มันไม่ใช่คำอ้างของคนที่จะมาเป็นอ่ะ แต่คือนอกจากมึงจะฝันแล้วมึงต้องตั้งใจที่มึงจะทำจริง ๆ ด้วย ไม่ใช่ว่ามึงสักแต่ว่ามึงจะทำเพราะว่ามันคือความฝัน แต่มึงต้องตั้งใจกับมันด้วยอะไรให้มันออกมาดีถึงจะมีคนมาดูเราอะไรเงี้ยนะครับ ก็ผมก็จะพยายามทำให้เต็มที่ที่สุดนะครับ หลังจากนี้ก็ฝากติดตามด้วยครับ ก็ช่องก็คือ FairlyMoralTV นะครับ อันนี้ก็คือช่อง YouTube ที่ผมฝากติดตาม ใครเข้ามาก็ฝากกดติดตาม ฝากกด sub อะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ ก็จะขอบคุณเป็นอย่างยิ่งครับผม ขอบคุณครับ ครับผมครับ <laughs> โอเค ต่อไปก็จะเป็นช่อง Twitch ที่ผม stream ไปนิดนึง คือ stream ไปก็รู้สึกว่าการที่เรา stream ไปเนี่ยมันโอเค ถามว่ามันสนุกไหมมันสนุกเว้ย แต่คือไม่ว่าคุณจะเป็นใครอะต่อให้คุณไม่ได้มีด้านใดด้านหนึ่งเด็ดขึ้นมาเนี่ย คุณจะไม่มีทางที่จะมีคนดูได้เลย การที่คุณเป็นคนธรรมดา แล้วคุณมา stream เนี่ย มันค่อนข้างยาก มันเป็นไปได้แต่ค่อนข้างยากมาก ก็เลยคิดวิธีการหาคนดูก่อนก็คือการทำช่อง Channel YouTube ไปก่อนขำๆ สนุกๆ อะไรเงี้ยนะครับ ก็แต่คือเราก็ทำด้วยความตั้งใจ เพราะเราก็อยากเป็น content creator ด้วย อยากเป็นสตรีมเมอร์ด้วยนะครับ สาเหตุก็เพราะว่าเราอยากทำคลิป อันนี้ก็คือการ stream ก็คือเราอยากมาคุยกับผู้ชมสดๆ อะไรเงี้ยมันเขาเรียกว่าอะไร active กับคนอะไรเงี้ยแบบ มี interactive กับคนอ่ะ นั่นแหละ ก็ FairlyMoralTV ก็คือช่องใน Twitch ที่ผมจะ stream นะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยครับผมฝากกด follow ด้วยสำหรับคนที่กดก็ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ช่องต่อไปจะพูดเกี่ยวกับช่องเพจครับ นี่คือเพจของผม FairlyMoral เนี่ยในเพจ Facebook ซึ่งก็ไม่ได้อัปเดตมากเท่าไหร่ ซึ่งที่อัปเดตก็คือตอน stream ที่ช่วงนั้น stream ติดๆกันบ้าง อันนี้มีการ test stream ใน Facebook บ้างอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เคยมี stream นะ แต่คือก็ยังไม่ได้จริงจังอะไรอะไรขนาด ก็ฝากติดตามด้วยสำหรับช่อง FairlyMoral อะไรอย่างนี้นะครับ สุดท้ายนะครับ ผมรู้สึกว่าผมตั้งใจที่จะทำมันจริง ๆ นะ แล้วก็อยากให้มีคนเข้ามาดูคนเข้ามาติดตามอะไรเงี้ย ก็สำหรับคนที่เข้ามาไม่ว่าจะช่องทางไหนก็ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณจริง ๆ ครับผม แล้วก็พูดจริง ๆ ว่าอันนี้คือการเริ่มที่จริงจังสุดๆ ที่ผมจะตั้งใจสุดๆ เท่าที่ผมจะทำได้สุดฝีมือ แล้วก็จะ พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ก็ฝากด้วยครับผม ขอบคุณครับ